เมืองกรุงเก่าอู่ข้าวอู่น้ำนั่นคือเทพจุฬารักษ์วัดท่ากาลองอยุธยาฉะกับวัดมงคลนิมิตรอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการออก
ออกมาแล้
เสียงแต่ดังสนั่นหวั่นไหวล่องน้ำแดงเป็นการพายชิงชนะเลิศประเภทก่อสองเหลือ3ฝีพายโอเพ่นในปีนี้ล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเทพจุฬารักษ์วัดท่าการร้องจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเจออัครมงคลนาวาบางเสาธงมงคลนิมิตพายบทพายเบียดเอาไว้ต่างคนต่างพายเพราะว่าวันนี้ไม่ธรรมดาสองต่อจุฬารักษ์ผสมนินบอกว่ามาไม่เต็มที่แต่หมาวันนี้ไม่ธรรมดายักษ์เขียวอย่างคุณเอิร์ธนากรบอกว่าพายแหลงแสงนำมาพายแหลงแสงนำมาหลวงพ่อพระคุณหนุ่มว่ายังไงไล่บทไล่เบียดเหลือดีอัครมงคลนาวาบี้กันมาบี้กันมาแต่จะตามทันหรือไม่ทัน
ว
ทันไม่ทันทันไม่ทันทันไม่ทันเรือดีศรีอยุธยานาวเทพจุฬาลักษณ์เรือดีมีออยเพราะว่ามาจากพระนครศรีอยุธยาเจอเรือดีไม่ธรรมดาจากวัดมงคลนิมิตรพระครูสุตตะรัตโนภาสพระครูหนุ่มวัดมงคลนิมิตรอัครมงคลนาวาไล่ตามไล่บี้ตีตามขึ้นมาเรือดีเรือดีแห่งของสำโรงของสำโรงบางเสาธงไล่บี้ขี่ทันหรือไม่ทั
เอาละครับเรือดีบอกว่าสมุทรปราการครับบอกว่าปลาสลิดอร่อยเป็นบางบ่อไล่บนไล่พี่ไล่กันที่เจอใครไม่เจอเจอเรือดีถ้าดีของดีพระนครศรีอยุธยานั่นคือเทพจุฬาลักษณ์กับไผ่แหลงแจงนี้จะดีรอดปลอดภัยเรือบอกอะไรบางคนอะไรบางคนก็ไม่ยังไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้ระเบิดแล้วระเบิดแล้วกอดได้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 กอดแล้วจะแซงได้หรือไม่ได้
น
ได้ไม่ได้เพราะตอนนี้พระครูหนุ่มไล่เบียดขึ้นมาพระครูหนุ่มไล่เบียดขึ้นมาไล่เบียดขึ้นมาดึงเดี๋ยวดึงดึงดึงเดี๋ยวดึงดึงแต่ยักษ์เขียวไม่เหลียวมองหลังบอกว่าระยะนี้เทพจุฬาลักษณ์กระชากหนีแล้
ดูสิว่าจะหนีพ้นไม่พ้นเอานะครับต่างคนต่างดึงต่างคนต่างกระชากต่างคนต่างไม่มีใครวางใจยังไม่มีใครวางใจอัครนาวาก็จะไล่พี่อยู่ยังไล่พี่อยู่จุฬาลักษณ์จุฬาลักษณ์จุฬาลักษณ์ก็ยังหนีอยู่ยังหนีอยู่มงคลนี่มงคลนี่มงคลนี่จุฬาลักษณ์หนีเข้า
ว
เส้นชัย
ครับกรรมการตัดสินล่องน้ำแดงครับเทพจุฬาลักษณ์เป็นเรือชนะเทพจุฬาลักษณ์เป็นเรือชนะครับพี่น้อง
คู่ต่อไปหน้านาทีกับพรวิชิตสิงห์ไหวนาวาชิงชนะเลิศประเภทเรือยาวกลางต่อสองครับนิ่งแล้ว เรือ ได้ใจใจกลับบ้านร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงนานนาทีวัฒราเป็นการพายชิงชนะเลิศประเภทเรือต่อสองร่องน้ำเป็นพรพิชิตสิงห์ไหวนาวาพายบนพายเบียดต่างคนต่างพายมองตามสายตานานนาทีระเบิดน้ำมาก่อนระเบิดน้ำมาก่อนระเบิดน้ำมาก่อนจะได้รอดปลอดภัยไม่ได้มาลองน้ำมาไล่บทไล่เบียดไล่เสียดไล่แลกกันมากระแทกไปพายสู้กระแทกไปพายสู้ดูสิว่าใครอยู่ใครไป
โอ้นี่เป็นการพายเรือวัดด้วยกันทั้งคู่ระหว่างเรือดีไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันเรือดีนานนาทีเรือดีวัดทะเลาเรือดีวัดทะเลาทีมงานหมอหมูควายไทยอยู่ในร่องน้ำแดงกับตันแอมอเมริกาด้วยดูที่ว่าเรือร่องน้ำน้ำมันเรือเสียช้างเสียช้างเสียช้างพรวิชิตสิงห์สวัยนาวาพายมาในร่องน้ำน้ำเงินพายมาในร่องน้ำน้ำเงินกำลังจะพายผ่านใต้ PPN บุญพาย PN บุญดูสิว่าเที่ยวนี้ใครดีใครอยู่ใครหมดใครไป
เอา แล้วครับรอแล้วบอกว่าถ้าไม่มีสู้ไม่มีรู้ชนะครับร่องน้ำแดงร่องน้ำแดง FC ตลอดต้องกินแล้วว่าเรือตลอดไล่บนไล่บี้ไล่กันยิ่งเจอกับใครไม่เจอหลวงพ่อสวัยหลวงพ่อวิจิตรโบสิงห์สวัยนาวาไม่ยังไม่ยอมไม่ท้อไม่แล้วพยายามเปิดใบไผ่พยายามเปิดใบไผ่ร่องน้ำด้วยกันเรือหลวงพ่อสวัยหลวงพ่อสวัยหลวงพ่อเรือนำแล้วหลวงพ่อเรือนำแล้วกอดได้จะแซงได้หรือไม่ได้
ว่าแล้วนะนาทีมีนัทธปวินนาวาเคยฉากกันไปแล้วระหว่างหลวงพ่อดองกับหลวงพ่อไหวที่วัดลานแต่เที่ยวนี้ตัวเรือเจอกันหลวงพ่อสวัยหนีออกมาก่อนหลวงพ่อสวัยหนีออกมาก่อนเรือดีท่าล่อท่าล่อนำนาทีไล่บีทันไม่ทัน
ทันหรือไม่ทันต้องดูระยะนี้ว่าแล้วในนางของหน้านาทีร่องน้ำแดงครับก็ไปไม่ไหวครับหายใจไม่ทันครับวางใบพายปล่อยให้ทีมงานของพรวิชิตสิงห์สวัยนาวาครับลอยลำเข้าเส้นชัยไป
ครับกรรมการตัดสินล่องน้ำน้ำเงินครับพรวิชิตสิงห์สวัยนาวาเป็นเรือชนะ
คือแม่โขง
โอ้โห
เรือดีวัดหอมเกตนคราชปัทมะหรือว่านครปฐม เรือเสียหนุ่มสุเทพตาลงออกไปแล้ว
และจะเที่ยวนี้เรามาดูเรือยาวใหญ่ประเภทกสองจากนครทั้งสองจังหวัดดูด้วยว่าจังหวัดนครพนมก็คือสอนไผ่วาดวีทีสปอร์ตของท่านสทวิชาที่กระโทกจะทำได้หรือไม่แต่ว่าแม่ไอ้โขงเอกนาวาจากอำเภอสามพรานวัดหอมเกตจังหวัดนครปฐมเหมือนกันนะว่าเหลือลุงแม่น้ำโขงกับแม่น้ำท่าจีนมาเจอกันแม่น้ำตาเอาวัดท่าหลวงแม่โขงนั่นสนับสนุนโดยบริษัทไทยเป็นบริษัทจำกัดมหาชนเดียวนี้แม่โขงจะหมดจะเบียดจะเบียดจะตีจะขยี้ได้หรือไม่ได้
ได้หรือไม่ได้ดึงให้เต็มข้อล้อกันให้เต็มแรงพ่อแม่ให้มาเท่าไหร่ใส่กันเต็มที่ไม่ลงน้ำลงน้ำแดงในน้ำของสอนเอาผายวาดสอนไปวาดใส่เสื้อดำจำได้ลงน้ำในน้ำของแม่โขงเอกนาวาแม่โขงเอกนาวาตั้งหลังตั้งหลังตั้งเหลี่ยมได้แล้วมาน้ำเป็นฟองปล่อยปุ๊บไปลงน้ำลงน้ำเงินในน้ำของแม่โขงแม่โขงบินแล้ว
เอาละครับสายไหลโค้งด้วยกันทั้งสองลำในเมื่อทีมงานล่องน้ำสีน้ำเงินแม่โขงแม่โขงเอกนาวาแม่โขงเอกนาวายังหนีอยู่นครปฐมยังหนีดูได้ว่าร่องน้ำสีแดงสอนไพว่าปีดาวตะกุต่อท้ายด้วยว่าวีทีตะบอลวีทีตะบอลจะตามทันไม่ทั
ทันไม่ทันไม่รู้ดูด้วยสายตาบอกว่าพี่เอ๋ท่าสะอาดจะควงพายแต่ควงพายไม่ได้บอกว่าล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงสอนพายว่าไล่ก่อนขอยังไม่ยอมรู้ตัวว่าไปลองนี่อีกแล้วครับโชว์แล้วโชว์แล้วในนามทีมเรือแม่โขงเองนะวะเอ๋ท่าสะอาดควงพายโชว์มาแล้ว
น
เอาละพวงท้ายช่วยดีจะไปล่อหัวคนท้ายเงาแม่โขงของเอกนาวาสีมาสอนไผว่าก็พยายามจี้มาแต่ยีแล้วจะทันไม่ทันแล้วก็ปล่อยให้แม่โขงเอกนาวาหนีเข้าเส้น
ใช่
ครับกรรมการตัดสินล่องน้ำน้ำเงินครับแม่โขงเอกนาวาเป็นเรือชนะแม่โขงเอกนาวาเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
ครับเที่ยวต่อไปเป็นเที่ยวกลับสายน้ำนะครับอัธรสนาวานล่องน้ำสีน้ำสีแดงปกตินำมาเล็กน้อยถือปานกลางเทเป็นคนพี่สุทินพี่สุทินบอกว่ากี่ไปกี่ไปแล้วจะตามทันหรือไม่ทัน
ทันหรือไม่ทันครับเรามาดูที่ว่าเรือคู่นี้เป็นเรือคู่ที่สมน้ำสมเนื้อเที่ยวแรกนั้นไปก่อนการถ่ายทอดล่องน้ำน้ำเงินในน้ำของเทพมงคลเริ่มตามมาแล้วเริ่มตามแล้วเทพมงคลยังตะคุมตะตามตะเกียกตะกายไล่บี้ขยี้มาจะขึ้นมาทันไม่ทันไรทองสออัธรสนาวาหนีระเบิดเถิดเทิงแล้ว
เอาละครับดูที่ว่าถ้ามองตามสายตาล่องน้ำสีแดงไกลท้องไกลท้องยังหนีอยู่ร่องน้ำชิงเป็นเทพมงคลเทพมงคลรู้ตัวไม่ร้องก็ยังไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้พายตามมาก็คือเทพมงคลแต่ถ้าพายหนีขึ้นมาไกลท้องตีแล้ว
หนีได้หนีไปรู้ตัวว่าเป็นรองทีมเรือเทพมงคลพี่สุทินมีจันบอกว่าสั่งลุยไว้สู้ทุกเบอร์สู้ทุกใบบอกว่าล่องน้ำแดงไก่ทองสองอัตรนาวาเริ่มตั้งไปพายเริ่มดึงยาวสาวกระชากดึงสโตกโชว์ดึงสโตกโชว์ไอ้แก๊งโพเอ็นไอ้แก๊งโพเอ็นไก่ทองผู้ของพักสำนักวัดหัวดงปีนี้ไม่กระโดดล่วงเรือแบงมาแล้ว
เอาแล้วจะแซงได้ตลอดปลอดภัยหรือไม่เทพมงคลไม่ล้มในละความพยายามตีในท้ายเปิดออกมาแบบเต็มไปหรือไม่ในท้ายเทพมงคลเปิดพี่สุทินบอกว่าสั่งลุยไก่ทองไก่ทองอย่าประมาทจะแซงแล้วไม่เทพมงคลจะแซงแล้วไก่ทองว่ายังไงเทพมงคลตัวยาวสั่งก็ได้ตีบี้มาแล้วปล่อยให้ไก่ทองไหลเข้าเส้นชัย
ครับกรรมการตัดสินล่องน้ำแดงครับ ไก่ทอง เป็นเรือชนะครับไก่ทองเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
คู่ต่อไปเป็นเรือยาวโบราณครับศรีอยุธยา กับสายน้ำเทพประสาทพรครับ โบราณต่อสองแล้วเรือศรีอยุธยาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเจอกันเทพปราสาทพรจากวัดราชโรอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรผายกันมาเที่ยวแรกปรากฏว่าเทพปราสาทพรนั้นเอาชนะมาก่อนแม่น้ำพันรู้แม่น้ำพันรู้ผายแรงแสงน้ำมาผายแรงแสงน้ำมาศรีอยุธยาศรีอยุธยาก็เริ่มจะบี้เปลี่ยนกันมาสูสีสูสีเพราะเรือโบราณยาวใหญ่มันหนักมันหน่วงมันหนักมันหน่วงทวงความเป็นไทยทวงความเป็นไทยผายแรงแสงมาว่าแล้วทีมงานเทพปราสาทพรทีมงานผู้ใหญ่เอ็กพ่อพิลแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านในหมู่บ้านกระโจนหนีแล้วจ้า
เอาละครับผู้ใหญ่เยอะแยะมากมายก่ายกองไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หมู่เก้าตำบลสามงามก็ลงไปพายนะคือผู้ใหญ่สถาพรแก้วกระพลผู้ใหญ่เบนด้วยนะครับทีมงานชุดใหญ่ไฟกระพริบของพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอสามงามเที่ยวนี้อยู่ในร่องน้ำแดงเริ่มจะตีแรงแสงมาก่อนดูซิว่าเรือดีของตำรวจสารวัตรสามารถเพชรคุ้มปู่วัฒนาฐานทองปู่วัฒนาฐานทองไล่บี้ไล่บี้ไล่ตามไล่บอลไล่บี้ไล่ขยี้จี้ทันหรือไม่ทั
สไลด์โค้งมากับก็คือเทพประธานพรครับเทพประสาทพรก็เอาแล้วก็เทพประสาทพรล่องน้ำน้ำมันก็เหลือดีบอกว่าวัดไหลชะโดวัดไหลชะโดเรือเจอเรือสีเจอเรือสีเรือสีอยุธยาบอกว่ารู้ตัวไม่ลองในเที่ยวนี้ไม่ยไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้บอกว่าสภาพเรือสั้นกว่าครับเสียเปรียบเล็กน้อยเป็นปานกลางแต่ยังไม่หยุดไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้กอดได้หลับได้จะแซงได้หรือไม่ได้
น
แน่นอนครับถ้าลักษณะนี้ครับเทพประสาทพรครับในท่าในทีปราดเปรียวว่องไวกว่ากันหนีออกมาก่อนครับเพราะศรีอยุธยาเขาบอกเป็นเรือลบเรือหลวงเก่าก็ค่อนข้างจะหนากว่าเล็กน้อยหนักกว่าหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆตอนนี้เทพประสาทพรวัดลายชโดอดีตแชมป์ประเทศไทยหนีแล้
หนีแบบนี้หนีสบายสบายครับในนามเทพปราสาทพรครับคงไม่มีปัญหาอะไรครับอยู่ในร่องน้ำน้ำเงินนั้นพายหนีมาเกือบขาดลำครับหนีศรีอยุธยาและแล้วก็พากันเข้า
ว
เส้นชัยไป
ครับกรรมการตัดสินล่องน้ำน้ำเงินครับเทพประสาทพรเป็นเรือชนะเทพประสาทพรเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
ก็สรุปว่าเทพประสาทพรครับคว้ารางวัลชนะเลิศเรือยาวโบราณประเภทก2ไปครับส่วนศรีอยุธยาก็ได้รองแชมป์ครับหรือว่ารองชนะเลิศประเภทโบราณก2ครับ
เหลือแล้วเว้ยไม่มีอะไรจะเหลือแล้วเว้ยจะเป็นพญาตากเจ้าพญาตากสิงห์ทุนว่าข้าวบอกไก่ตะบอกตามสายตาพายระเบิดเถิดเถิดอย่างนี้ล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเหลือดีไม่ธรรมดาจากอะไรแปดแปดพายบนพายเบียดพายบี้เหลือดีพันแสงแล้วเว้ยไม่รู้ว่าใครตั้งใครต่างคนต่างบนต่างคนต่างเบียดเดี๋ยวดูอีตอนสไลด์ของใครตั้งส่งได้ก่อนตัวใครตัวมัน
ใครจะตั้งลำได้ก่อนแต่ดูตามสายตาเลยละคู่คู่ขี่บูบีสูสีกันมาเริ่มจะสายทองด้วยกันคู่จะตามสายตาพันแสงทำท่าจะแบบน้ำหน้าผอนพอประธานภายในน้ำจากอะไรจากอะไรจากเอ๋ยจากอะไรสอตอดอกวิจากหัวไปว่ายังไงจะกลับลำจะตั้งลำก่อนได้หรือไม่ได้
เอาละครับถ้าอย่างนี้เฮโรธนภาบอกว่าพ่อแม่ให้มาใส่จะเป็นการอัดกันมานะ วัดท่าหลวงพระรามหลวงกับล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงจากอะไรแปดแปดเจอกับไผ่ไม่เจอเจอได้น้ำพันแสงพันแสงเริ่มสไลด์โค้งเริ่มสไลด์โค้งจากอะไรจากอะไรบอกว่าเข้าทางโค้งก่อนเอาละครับใครดีใครอยู่ใครหมดใครไปใครหมดใครไปใครดีใครอยู่ใครหมดใครไป
ไม่รู้ใครดีใครอยู่ใครหมดใครไปครับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ที่แน่ๆเขาบอกว่าพระเจ้าเสือวันนี้ในน้ำจากละลายแปดแปดจะดีจะอยู่จะหมดจะไปครับใครที่สู้กับพระเจ้าเสือตายอย่างเดียวครับเที่ยวนี้หนีแล้
ว่าแล้วไม่รอไม่หนีพันแสงเคาะส่งสัญญาณมาเฮ้ยไวๆหน่อยไวๆหน่อยจากละลายแปดแปดไล่บี้มาไล่บี้มาดีว่าจากละลายแปดแปดจะบี้ทันไม่ทันทันไม่ทันพันแสงไม่ยอมด้วยไม่ยอมด้วยกดไปไผ่กดไปไผ่ดึงกระโตกโยกหนีกดไปไผ่ดึงกระโตกโยกหนีว่าแล้ว
ว
พันแสง ก็วางไม้พายสาดน้ำ แล้วก็ยกมือบอกว่าสบายกันไหลเข้าเส้นชัย
ครับกรรมการตัดสินล่องน้ำน้ำเงินครับพันแสงไปเลยชนะพันแสงไปเลยชนะครับ
ก็ไปรับอัดฉีดจากสจมยมกับเสีย
ครับขออนุญาต
ฟุกเมืองช้าง
แป๊บครับเรือเทพประสาทพรครับถอยหลังมาหน่อยครับเรือเทพประสาทพร
ภายในหน้าวัดท่าหลวงสนามนี้ให้ได้ดูสิว่าสิงห์ลำนังจะทำได้หรือไม่ได้
ดูสิว่าไอ้หมาบ้าแห่งลุ่มน้ำยมสิงห์ลำนังจะตีหัวเข้าบ้าน หลังจากนั้นเสร็จจากสนามนี้เรือไม่น่าจะออกจากอู่แล้วครับ หรือจะไปที่เป็นท่าน้ำนนท์อีกหนึ่งสนามครับถ้าจำไม่ผิด แต่ฝีพายนั้นก็ต้องดูครับว่าไปพายลำไหนบ้างครับ
ไปนนท์ละแต่ไปเรือใครไม่รู้ติดตามกันเอา
ไม่รู้ครับ
คงไปแล้วมั้ง เอาแล้วครับ มาดูความมันความสะใจที่กำลังจะเกิดขึ้น เป็นการ ถือว่าเป็นรีแมตช์ปีที่แล้วครับ ปีที่แล้วก็ชิงกันไป2เที่ยวปรากฏว่าพรหลวงพ่อแววนั้นก็สามารถเฉือนเอาชนะเรือดีออก
มาแล้ว
เดี๋ยวกรรมการเปิดแต่พอหลวงพ่อแววก็บอกว่าไม่แน่เว้ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ที่แน่ๆมันคือสิ่งที่ไม่แน่นอนอะไรน้ำเหลวๆจะไปเอาอะไรกับน้ำเหลวๆไม่ต้องน้ำแดงพอหลวงพ่อแววบอกว่าได้ตัดคุ้งรัดโค้งกับผายตรงหนีมาก่อนผายตรงหนีมาก่อนแต่ไอหมาบ้าแห่งลุ่มน้ำยมนั้นกัดทีเดียวกัดชากหนีแล้วเว้ยร่องน้ำเงินเหลือดีไม่ธรรมดาสิงห์น้ำนางเหลือดีก้าวร้านโฆษณาการสนับสนุนร้านเสื้อที่มีน้ำใจเสียวุ้นเจ๊หน่อยปีนี้ทำเสื้อใส่แต่มองตามสายตาไม่ไหวนายเลยสิงห์น้ำนางกัดไม่ปล่อยไอหมาบ้าแห่งลุ่มน้ำยมวัดลำนางหมู่สองไผ่ตะโพเรือโพมาทับช้างเอาละไว้ผายโดผายเดพรหลวงพ่อแววจะตามทันหรือไม่ทัน
โอ้สิว่าพรหลวงพ่อแววจะสามารถแก้เกมแก้ตัวได้ไม่ได้ในขณะนี้แต่ดูตามสายตาแล้วดีสิงห์ลำนังสิงห์ลำนังเก้าล้านโฆษณาเริ่มหนีมาก่อนเริ่มหนีมาก่อนเริ่มหนีมาก่อนสิว่าพรหลวงพ่อแววก่อนไปไผ่ก่อนไปไผ่ก่อนไปไผ่ไล่แรงแต่ยังแซงไม่ได้
ได้ไม่ได้ไม่รู้สไลด์โค้งสไลด์โค้งด้วยความปลอดภัยด้วยกันทั้งคู่ล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเหลือดีบอกว่าพรหลวงพ่อแววพรหลวงพ่อแววบอกว่าเที่ยวนี้ยังเป็นรองเล็กน้อยถึงปานกลางเอาละเว้ยสิงห์ลำนังบอกว่า9 ล้านโฆษณาบอกว่านี่ใส่เสื้อสีเหลืองไผ่แรงแดงนี้คดีรอดปลอดภัยเอาแล้วครับตอนนี้เที่ยวนี้ได้ถ้าสดใสซาบซ่าที่ครับพี่น้อง
แน่นอนครับว่าไอหมาบ้าแห่งลุ่มน้ำยมในน้ำเรือดีสิงห์ลำนางจะเคาะหนีอีกแล้วเคาะเทินหนีอีกแล้วแต่ว่าพอหลวงแววก็เคาะฮึดสู้พอหลวงแววก็ยังกัดไม่ปล่อยฮึดสู้ผายบดผายเบียดหัวผายท้ายเปิดระเบิดน้ำท้ายด้วยกันทั้งคู่แล้
ว่าแล้วสิงห์ลำหนังเก้าล้านโฆษณาก็ไม่รอไม่หนีครับกระชากไปพายพายแรงแซงหนีพายแรงแซงหนีพอหลวงพ่อแววก็ค่อยๆกดไปพายครับไม่ทันแล้วครับพอรู้ว่าสู้ไม่ได้ก็ไม่พายนะครับเหลืออีกไม่กี่เมตรก็จะเข้าเส้นชัยปล่อยสิงห์ลำนัง9
ว
ล้านโฆษณาเข้า เส้นชัยไป
ครับกรรมการตัดสินล่องน้ำน้ำเงินครับสิงห์ลำนัง9ล้านโฆษณาเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
ครับก็ได้ครองแชมป์ภายในจังหวัดพิจิตรในปีนี้ครับเปลี่ยนกันครับเมื่อปีกายพรพ่อแววปีนี้สิงห์ลำนางเก้าร้านโฆษณาเป็นแชมป์บ้างแต่เหลือบ้านเราครับพิจิตรด้วยกันทั้งคู่แต่ต่อไปนี้ครับพิจิตรพายกับจังหวัดน่านอีกแล้วคุณท็อปรูพ่อ
เอาละเที่ยว
ขออนุญาตได้ไหมครับขออนุญาต